วยแม่วิภา
อันนี้เรียกว่ารวมบางไอทีนะคะ
ลูกสาวค่ะสวยๆน่ารักจิ๋วๆเลยค่ะ
แบบจิ๋วน่ารักไหมพี่พา บอกเลยว่าน่ารัก
มีปักม้าไหม
ปักหมีปักม้ามีค่ะลูกค้าเอาอะไรคะ
นี่น้องเชอรี่
อันนี้รวมบางไอทีเอ้ยรวมบางรวมอุ่น
โอ้ย
เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงไป
ไอทีป้าไอที ตัวนี้แบบน่ารักมากจิ๋ว
นั่นแม่วิภาเขาจองอะไรแล้วนะ
แม่พี่พาจองไงจองไอ จองอะไรนะ วันนี้ไหมล่ะ จะจองคู่กันเนี่ยโอเค
เปิด
เปิดให้ถ้าจองปุ๊บเปิดเลย
เปิดเปิดเปิด
ถ้ามีคนจองหญิงโตเนี่ยรีบเปิด
ต่อเลยค่ะต่อเลย
รีบเปิดเลย
นี่ ดูผ้าใหม่จริงลูกค้าผ้าห้อยมือหนึ่งผ้าใหม่กิฟเลยมีหูด้วยเห็นไหม
ลูกสาวค่ะ
มีหูมีตา 3D ด้วยผู้หญิงผู้ชายเนี่ย อันนี้ชมพูอันนี้ลูกสาวลูกชายนะคะแป๊บนึงนะคะ
พี่ใหม่อันนี้อะไร
ลูกชายนะชายทั้งสอบ
อันนั้นชายแต่นั้นชายทั้งสอบแยกสี
ทั้งสอบ
มันจะรวมทุกอย่างลูกค้ารวมอุ่นก็คือรวมทุกอย่างเอาอันนี้รูปรถค่ะ
วิภาแอนวิไลพร
ลูกชาย วิภาแอนวิไลพรน่ารัก
อันนี้ลูกชายเนาะ
วิเหมือนกันเลย
นี่ลูกค้าหญิงจิ๋วคิวเนี้ยน่ะสวยน่ารักแล้วก็ผ้าสะอาดผ้าสวยด้วย
แม่วิภาจองไปแล้ว อันนี้ลูกสาวนะ เราจะดูที่ขนตาดูที่แบบ
วิภาแอนวิไลพรเออปังแน่
อู้ตัวนี้น่ารักอะแกแต่มันจิ๋วน่ารักมาก
นี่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 
ใครขายไซจิ๋วเนาะ
นี่นี่นี่ everything jingle bell เลยเนี่ย
น่ารัก
เกลองทักแม่นั่นเถอะเบน ไอ้ลูกค้าแกน่ะไอ้อะไรแม่อะไรไอ้คนสวยน่ะ
โอ้ยอันนี้ลูกสาวหวานจัง มีทุกอย่างนะ
พิมวลานะ
อันนี้มีแบบขนนุ่ม
ลองทักเลยว่ะ
มีสเวตเตอร์มีไหมพรมมีแต่บุนวมอาจจะติดแค่ตัวสองตัว
เรียกนางมาดูถูกใจไม่ถูกใจก็เรียกมาดู
เอาเลยค่ะ
กักลูกชายก็แบบหล่อๆไปเลย
เออข้างในกันเลยข้างในกันเลยวายไมครับ
ไมครับมันรวมทุกอย่าง everything อันนี้ลูกชายแต่จะกู้ไมครับหรือเปล่านี่
พิมวลาขายหมดยังก่อน
รวมทุกอย่างมีไหมพรมด้วย
จัดไปฉันจิ๋วแม่วิไลพรโตโอเคค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ กราบที่ตักค่ะโอ้ลูกชายตัวนี้ทักซิโดหล่อจัง
แม่วิ ทั้งสองค่ะแม่วิ
โอ้แล้วเดี๋ยวไปพิมพ์ในรายการแชทของลูกค้าแต่ละคนอู้ดูดิหวานมาก
ลูกค้าแต่ผ้ามันใหม่นะผ้าสวยเลยใช่ใช่ตัวจิ๋วๆน่ารักผ้าสวยเลย
หญิงสวยมากลูกค้า โอ้ลูกชายหล่อนะเนี่ย
แม่วิภาไม่ลองเอาไป
แม่วิภาจองหญิงจิ๋วหรือเปล่า จองแล้ว จองแล้วไม่ใช่เหรอ
จอง
จองแล้วใช่ไหมวิภาเธอจองหญิงจิ๋วแล้วใช่ไหมเท่าไหร่เนี่ย เท่าใหม่ไหมเท่าไหร่วะ จองยังวิภา จองไหนวะ
เขาจองโค้ดกันน่ะ
จองโค้ดอะไม่ได้จองอันนี้เหรอ อันนี้น่ารักออก
เขาชวนกันจอง
ลูกชายหล่อมากว่ากินนะ
เออเขาช่วยกันจองโค้ด
โกด
เอาอันนี้อย่างสวยเลยเนี่ย พิมพ์ไปไหนล่ะไปหาพิมพ์งั้นนะ
ทักไปเรียนแม่พิมพ์ทักแชทส่วนตัวเลย
กำลังเรียกกำลังเรียกพิมวลามาดู
ใครชอบใช้จิ๋วเนี่ยเดี๋ยวไม่มีแล้วนะมีกระสอบเดียวนะ
แต่น่ารักจริงลูกค้าแล้วผ้าใหม่ด้วย
เออน่ารักอ่ะ
มันแบบว่าจิ๋วดูเดทนางดูเดทนางใช้ร้อยสวยเนาะ
ดูสนุปปี้
เดี๋ยวยายบีมบอกเรียก
นางหวาน โอ้
ข่อยมาดูอย่างอีกว่ะ
ยใครจะเอาไหมพรมเนี่ย
โอ้ยน่ารักจริงลูกค้าตัว
ดู
อิงจะเอาอิง
จิ๋วๆน่ารักจิ๋วโกด
ใครจะเอาไหมพรมเนี่ย
จิ๋วโกด
ไหมพรมเนี่ย
หญิงจิ๋วนี่ก่อนค่อยไปหญิงจิ๋วโกด
เนี่ย
เราพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
ใช้จิ๋วแบบโล่มาก จิ๋วดีจังเลยนี่ชุดฮีโร่ไปแล้วนี่
เออโกดก็โกดนั่นแหละรอก่อนเนาะ
โกดนี่แหละโกด
อืม
อันนี้มีขนตาทั้งสองตัวเว้ยดูลูกสาวอันนี้ดิคิดว่าดูหน้าใสอ่ะ
อุ้ย ดู H&M ยังน่ารัก
ลูกสาวนี่ลูกสาวนี่ป้ายหัวใจ นี่ดู ดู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 นี่น่ารักไหม
ลูกค้าลูกค้าตัวมันจิ๋วน่ารักมาก
เออแม่ไปลูกใส่เนาะเสียดายเนาะลูกใส่ลูกใส่เอาไปลูกใส่
มันจิ๋วเกินไปลูกฉัน 0 ถึง
นี่
3ไม่แม่
ไม่ใช่หมูหกมี0 ถึง 8 ปี
นี่ก็เป็นเดทจิ๋วน่ารักจริงเออเนี่ยน่ารักเลย
แต่ว่าเน้น 0ถึง 6 โอ้ลูกสาวเอ้ยน่ารักอ่ะ 1 ขวบหรือเปล่า
นี่ อันนี้กำลังน่ารักเลยเนี่ย
ลูกค้ากระสอบนี้แหละน่ารักเอาไป
โอ้ยนี่2 ขวบแล้ว1 ถึง 2 ขวบหรือเปล่าดูใจก่อน
น่ารักจริง นี่แหละ
เมื่อกี้นี่5 ปีนะ ไซส์110
จิ๋วน่ารักลูกค้าแล้วผ้า
น่ารักมากดูดูดูไหนน้อง2 ขวบน่ารักไหม
ค้าแล้วผ้าใหม่ด้วยผ้าสะอาดด้วย
น่ารักไหม คือแบบว่าอันนี้เป็นทรงเดรสเลยนะ แล้วผ้าแบบเงามากมันเป็นแบบคริสตัลอะดูเลยสวย
นี่อันนี้ก็2 ขวบ
เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
มาก ทำไม
แม่วิภาแม่วิภาเอาหญิงจิ๋วโกดแม่วิไลพรเอาหญิงโตโกดแม่นิซ่า
ชายจิ๋ว <laughs> แม่นิซ่าอย่าลืมชายจิ๋ว
<laughs> เมื่อกี้แม่นิซ่าถามว่าเปิดอะไรบ้าง
เออโกยคิวต่อไป
แม่นิซ่าคนสวย
แม่นิซ่าคนสวยดูหญิงจิ๋วแบบน่ารักมากลูกค้า
<laughs> แม่นิซ่ายังอยู่ไหม
เดี๋ยวไปตามเพื่อนพิมพ์ก่อนเพื่อนพิมพ์อยู่ไหนเนี่ย
หญิงจิ๋ว
เพื่อนพิมพ์ตื่นตื่นตื่นลูกชายหล่อมากเลยเนาะ
อุ้ยลายเสือ
แม่นิ
เฮ้ยแต่อันนี้เป็นแบบว่ามันแบบโอ้สวยเออผ้ามันสวย
แต่ผ้ามันใหม่เนาะผ้ามันสวยใช่ผ้ามันสวย
อุ้ยชอบจังเลย
อันนี้ผ้ามันสวยกระสอบมันแพงนะลูกค้าจะบอกว่า
ผ้า
อุ้ย
อัน
มันสวยเลย
สวยไฮโซ
เนี้ยราคาลดนะกระสอบมันแพงนะ
หญิงยังว่างหญิงว่างค่ะเป็น
เออเสื้อคลุมลูกชายหล่อไหม
อุ้ย
หญิงว่างเอาไปเลย
อุ้ย
ผูกแบบสวยมากอู้สวยจัง
อุ้ยชอบ
เนาะ
หญิงว่างค่ะหญิงว่าง
2-3 ขวบได้เลย
อุ้ย
นี่ดูลูกสาวเนี่ยน่ารักไหมอันนี้ไม่ได้ไอ้นี่นะคือแบบ
สวย
นี่แล้วมันรวม
ว่าทรงมาดูเล็กลูกค้า
จิ๋วของอะไรก็มีมาหมดเลย
ใส่ลูกเลยใส่ลูกสาวเลยค่ะใส่
ดูหญิงจิ๋วเนี่ย
ไป
โอ้ดู
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกชายดิลูกชายหล่อมากไหมหลิงมายังเนี่ยโอ้ลูกชาย
เลย
มาแล้วแม่หนิมาแล้ว
หล่อเนาะ หล่อมากเลย
เอาวางไม่ลงเลยลายเสือวางไม่ลง
โอ้ยแต่น่ารักเชียวคุณหนูสุดๆค่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะ ดูน้องหวานมากค่ะน้องหวานแต่งโบ
ลูกสาวเกิดปีเสือพอดีด้วย
โอ้ สวยเนาะ
สวยมาก
ดูดิ
นี่เมียวเมียวเมียว
ใส่กับเล็กกิ้งดำแบบ
น่ารักอ่ะ
เมียวเมียวเมียว
เออ ไม่คันด้วยอ่ะเนี่ยมีซับอย่างดีเลย
หญิงหญิง
วางไม่ลงเลยค่ะตัวนี้
แม่มิว
จ้ะ
มีแยกบุนวมไหม
หญิงจิ๋ว อยู่รวมผู้หญิงอยากได้หญิงหญิงทั้งสอบปะล่ะ แยก เดี๋ยวแยกหญิงหญิงทั้งสอบ ไอ้นี่ไปเลยชายหล่อค่ะเอาเร็วๆใครจะเจาะโอ้โห โอ้อันนี้มันเท่วะดูลูกชายเลย 3D 4D 12D แล้วมัน
นี่อันนี้ก็ลูกสาวสีมันสีไม่หวานแต่ลูกสาวเลยเนี่ยสวย
เออลูกสาวแบบงามมากโอ้ลูกชายอย่างเท่เลยวะลูกค้า
สวยมาก
อืมลูกชายหล่อจริง
นี่ น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
แม่คิตตี้สวัสดีค่ะ
กุ๊กกิ๊กอยู่เลยค่ะ
รอ
รอ
หล่อหล่อหล่อลูกสาวลูก
รอตอนไหนนี่รอทุกตัว
แต่ลูกสาวสวยมากเลยนะ
รอทุกตัวเลย
ดูดิ Cat and Jack ดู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 ความหม้อแล้วน่ารักดูดิ เอ้าเนี่ยมีคนถามไอ้ งานไซส์จิ๋วเนี่ยไปไหนกันหมดเนี่ยลูกค้า โอ้
เนาะจิ๋วน่ารักจริงรหัส
เนาะ เนี่ยดูดิ ยิงทั้งสอบ2,990
อะไรถามอันนี้หรือว่ารวมรู้ว่าบุนวม
บุ
บุนวมหรืออะไรวะ
เขาถามเรื่อง
เขาถามว่าบุ
<laughs> ถาม
บุนวม
นวม
ยี่ห้อไหนอยู่
บุนวม
ไม่อันนี้วิภาถาม
ไม่เป็นเลย
วิไล
โอ้วิไล
พร
พร
พรโอ้
โอ้ย
ลูกสาวแบบหวานมาก ไปตามคนขายหญิงจิ๋วให้หน่อยสิเนี่ยมีคนถามเยอะมากเลยนะ แต่เวลาเปิดลูกค้าไปไหนกัน
อันนี้หญิงนี่ชายเนี่ย
ดูแบบน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย
อันนี้หญิงนี่ชาย
เราเปิดเช้าเกินไปค่ะ
รวมอุ่นรวมอุ่นมีใครถามเนี่ย0
หญิงโตค่ะ
ถึง 2 ปี เอาโทรศัพท์มาสิอ๋อโทรศัพท์อยู่นู่น
ไหนอันน้องหญิงโตไหม
เป็นเลยหญิงหญิง
หญิงหมดเลยกระสอบ
แม่อยู่นู่นลูกชายแบบหล่อมาก
แม่คิตตี้
ชายแบบหล่อเลยครับ
ไม่เหมายกสอบไปเลย
น้องมดขอบคุ้มมากแล้วไปขายเอา
บาง
โตโตมีติดมาไหมคะ
โตมีถึง5 6อ่ะ6
เฮ้ยแต่ผ้าใหม่ผ้ายังสะอาดเลยแม่คิตตี้ผ้ายังรอเลย
6 7 อะไรอย่างเงี้ย แต่ 2 3 แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
สองสาม
1 2
ผ้าใหม่
สี่
3อะไรอย่างเงี้ย1 2 3
นี่หกอันนี้มี67อันนี้ 67
โอ้นี่ตัวนี้เธอนี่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 ดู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 
ผ้ายังผ้าสะอาดเลย
ดูดูเจ้าหญิงฉันดิ princess ค่ะโอ้ดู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 สวยอ่ะ
เอามาแกะอันนี้ก่อน
โอ้ยป้าอย่างวิ้งเลยเธอดูดิใหม่วิ้งมาก
แต่ผ้าสวยแม่คิตตี้
จำนวนชิ้นเยอะนะเพราะมัน ตัว
แต่มันจิ๋ว
มันไอ้นี่ตัวมันจิ๋วลูกชายแบบหล่อๆเลยลูกค้า
มันแต่เปิ้ล
ชายก็แบบหล่อเลยครับดูลูกสาวก็หวานเลยค่ะนี่ทรงแบบมินิมอลเด้อน่ารักน่านกฮูกนกฮูก H&M H&M
โอ้แต่ลูกสาว
ไปตามหาคุณหญิงดีกว่า อันนี้ระบายน่ารักมากคุณพิมพ์ไปไหนนี่
อ๋อลูกสาว
ใครชอบจิ๋วเนี่ยโอ้ยลูกค้ามันไซส์แบบว่าคนชอบ0 ถึง
สวย
3 ปีไหม มันก็เน้นแบบหนึ่งอ่ะเน้นหนึ่งเนาะเนี่ยแบบน่ารักมาก โอ้
จิ๋วน่ารัก
ไหนคุณพิมพ์เวลาคนสวยฉันยังไม่ตื่นเหรอคะ
คุณพิมพ์อะไรยังไม่ตื่นค่ะเดี๋ยวไปแชร์คุณพิมพ์แล้วคุณพิมพ์มาจองไว้นะคุณพิมพ์
น่ารัก
อุ้ย
ดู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 
ไม่มี
โอ้ดูนี่เคยชอบเนี่ยดูโอ้ยหมวกเอาไปด้วยเลยนะโอ้ยดูดูนี่เนี่ยโอ้
ลืมหมวกไปละ อลังการมาก
ย น่ารักจังดูดิดูหัวนางดิ
อลังการ
อุ้ย
น่ารักเชียว
จริง
อุ้ยแม่มิวดูตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนอันนั้นแบตหมดแล้วนี่เกินเอามาเอากดแชร์ลูกค้าก่อนสิอู้ลูกชายโหล่มากเลย
ไม่รู้ลูกชายก็มีแต่
นี่โหล่มาก
อันนี้ลูกชายใส่ได้ไหมเนี่ย
อันนี้หมวกลูกชายไปเลยค่ะลูกสาวหวานเชิง
น่ารักสดใสมาก
ฟ้าดูตัวจิ๋วๆแล้วดูคอนาง
อู้ดูลูกชายลูกชายแบบเนาะอู้ดวงหวานมากคอบงคอบัว
ใช่ใช่ใช่
อู้ยใครจะเอาไหมพรมเนี่ยลูกค้าไหมพรมไหลเยอะเลยนะเนี่ย
ใครอยากได้ จิ๋วๆน่ารักแบบนี้มาเร็ว
ไหมพรมแบบอันนี้เลยนะตัวเนี้ย
ผ้าอย่างสวยอย่างสะอาดเลย
ไม่คันด้วยลูกขาบอกเลย
ผ้าอย่างสะอาด
ผ้าดีมากเลยนะผ้าแบบนุ่มๆเนี่ย
เนี่ ยไม่คันเลย
ผ้าดีมากดูไหมพรมตัวนี้ดิ คอบัวแบบ ลังการล้านแปดเถอะ ใครจะเอาจิ๋วลูกค้าขามาจองค่ะ ลูกสาวแบบหวานมาก เน้นไซส์ เน้นไซส์1 ถึง 3 ปี
ที่สีนี้ก็สวย
พูดเห็นตัวนี้
สีแบบ
โอ้ยนี่หมวกลูกชายอย่างเท่เลย
หัวใจจะละลาย ดูดิกี่ขวบเนี่ยกี่ขวบ
หล่อมาก ใส่ให้เลยเนาะใส่ไปเลยเนาะ
ใครขายไซส์จิ๋วมาเร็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 วมา
อืมหล่อ
ผ้าอย่างสะอาดผ้า
เร็ว
แม่มิวใส่ไปเลยนะหมวก
อย่างดีเลยดู ผ้าอย่างใหม่
คือแบบว่าน่ารักมากไซส์จิ๋วจองได้เลยค่ะยิงทั้งกระสอบค่ะ
เนาะผ้าอย่างใหม่เลย
2,990ค่ะลูกค้าโอ้ยดูโอ้ยดูน่ารักดูซักอบรีดไม่ซักรถอีกค่ะ โอ้ยดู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  ดูดูดูน้องน้องน้องแบบน่ารักมาก
วิมีเกงดาร์ทมาด้วย
อันนี้คอเป็นผุยเป็นผง
มีกางเกงดาร์ทมาด้วย
อัน นี้แบบว่าป้ายนี่เขาดึงออก
ฉันโอนจองแล้วนะโกดน่ะ
โอ้โห
ขอบพระคุณค่ะอู้ดูดูดูชุดหมีดินี่นี่นี่
อุ้ย อุ้ยเอฟอันนี้
ดูใครจะเอาหมีดูดูดู
เพราะ
เอฟอีกแล้ว
สวยมาก
ไม่คิดมัดแล้วต้อง
ต้องเอฟ
มันต้องหาอยู่แล้วไงเราก็ไม่ต้องไปซื้อชุดแล้วก็
โอ้ อันนี้คุ้มป่ะเนี่ย
เราก็ไม่ต้องไปซื้อชุดเราก็ใส่อะไรก็ได้แล้วให้ลูกคุมบ่ะ
สวยมาก ไม่ต้องไปซื้อชุดเลยค่ะ คริสต์มาสค่ะลูกค้าค่ะ
อืม
ลูกเราต้องสวยค่ะ
นี่ไดโนเสาร์ยังรอเลย
ว้ายลูกชายทำไมโลขนาดนั้นน่ะ
ไดโนเสาร์
มือ
คริสต์มาสเลย
เป็นคริสต์มาสได้
หนึ่งมือหนึ่งเอาไปเก็บ มือหนึ่ง
โหหล่อมากเลย
โอ้ยดูดิแกทำไมเนี่ย
ผ้าอย่างสะอาดผ้าอย่างสวยเลย
โอ้ยลิงลูกนี้สวยมาก
ใช่ผ้าอย่างดีเลย
เงามากไปห้อยมือหนึ่งค่ะ เสียบลูกค่ะเสียบลูก
อุ้ยดู
ดูผ้า
แล้ว
ลูกสาว
สะอาด
ดูคริสต์มาสตัวนี้ค่ะมีหูด้วยนะคะมีหมวกค่ะ
ผ้าอย่าง
นี่ค่ะ
สะอาดเลย
เนี่ยคริสต์มาสลูกใครใส่นี่คุมไปนะอุ้ยเลิศค่ะเลิศเลิศอุ้ยอลังการล้านแปด
นี่นี่นี่เอาคุมนี่
เอาไปอีกค่ะอุ้ยเออน่ารักเนาะเออใส่ตัวนี้เนาะแล้วใส่คลุมเนาะน่ารักมากเลยเกาหลีเกาใจสุดๆเกาหลีเกาใจสุดๆลูกค้า
แล้วก็ใส่อะไรนะใส่เลกกิ้งสีดำ
เนอะ เลกกิ้งเลกกิ้งสีดำๆเนาะโอ้สีเขียวไปเลยเลกกิ้งต้องสี
จอง หญิงค่ะจองหญิงแล้ว
เออเลกกิ้งสีเขียวอุ้ยน่ารักมากเลย
เขียวนี่ น่ารักเชียวดูดิ ใส่นี้โอ้ยสวยสวยสวย
ลูกค้ามาจองหญิงกันแล้ว
คุณลูกคุณหนู
ลูกชายแบบหล่อมากเลยลูกค้านี่ชายแบบหล่อเลยอู้
อุ้ยนี่
อุ้ยอุ้ยอันนี้ ลูกสาวลูกชายเนี่ย
อ้ามิกกี้เฮาส์
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
อุ้ยน่ารักมาก
ว้าลูกสาว
ใหม่มากอ๋อใช่ใช่ผ้าใหม่
ผ้าสวยมากตัวเอง
ผ้าสะอาดผ้าสะอาดเลย
มิกกี้เฮาส์ยังน่ารักเลยดอกดอกปักโอ้ย
ดอกดอกเลย
นี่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 
อันนี้ลูกชายเนาะ
จิ๋วจิ๋วเลยมิกกี้เฮาส์
ถ้าไม่ใช่ลูกชายก็ขายลูกสาวแล้วกัน มีขนตา มีจมูก มีปาก
ใส่ได้หมดใส่ได้หมด
ใส่ได้หมดเท่ากัน อันนี้ปลายบานนี่ปลายบานลูกสาวนะอันนี้ปลายบาน เป็นแบบทรงแบบเดทเดทเดท อันนี้ลูกชายแบบรอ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 ไปรอรออู้ยดูลูกสาวฉัน
นี่ตัวนี้ก็สวย
อันนี้ไซส์120เว้อไซส์ 120ก็มานะคะ
เออ 120มาด้วย
นี่แหละมันถึงไซส์120ลูกค้า มันมีถึงไซส์120
แต่มันจิ๋วน่ารักนะลูกค้าผ้าสั่งสะอาดเลย
โอ้ ยดูดูดูลอมลอมลอมตัวนี้ดิ อุ้ยลอมตัวนี้สวยอ่ะ แกใครชอบไซส์จิ๋วเนี่ย ใครตามหาอยู่
เนาะ
เมื่อวานนี้ลูกค้าทักมาเต็มเลย
แล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนกันหมดคะ
ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันหมด
ยังไม่ตื่น
ที่จะเอาไซส์จิ๋ว
นี่ไงจิ๋ว
เน้นไซส์0 ถึง 3 ปีแล้วเนี่ย
จิ๋วจริงลูกค้าจิ๋วจริงค่ะ
จิ๋วแบบน่ารักเลยเนี่ย ดูดิ ไหมพรมแบบสวยมาก ใครจะเอาไหมพรมเอาดีไปนะ
รวมกันเนี่ย
เนี่ยดูดูดูเจ้าหญิงดิสนีย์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 
อันนี้อัน
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอู้ตัวนี้โล่มาก อู้เสียดาย ไอ้นี่แต่ผ้าแบบไอ้นี่มากเลยนะนี่ต้องแช่นิดนึงแต่ความผ้าเนี่ยแบบไอ้นี่มากเลยนะ
อันนี้ชายใส่ได้ไหม อันนี้ชายไหม
สวยกิ๊บเลย อันนี้ลูกสาวลูกกระปายบานลูกจับจีบนี่เป็นทรงแบบเดทอะเออไหมมอมอเดทอะลูก
อ๋อ จีบหรือยับดิเออจีบ <laughs>
จีบค่ะลูก อันนี้ปลายออกอะลูก นี่แล้วเดี๋ยวลูกชายจะได้ใส่แบบไอ้นี่เลยนะคะ
ระบายแล้วค่ะลูกชายจะใส่ระบายแล้ว
ระบายแล้วค่ะลูกชายจะได้ใส่ระบายแล้วผัดกันผัดกันใส่บ้างก็ได้ ได้ผัดกันใส่ น่ารักมากทีนี้ลูกสาวค่ะ แต่งดอกแต่งโบไปค่ะ ทีนี้ลูกสาวค่ะอู้ยน้องสวยจริงๆลูกค้าค่ะ ดูดิสวยมากลูกสาวเนี่ย ใครมาจองหญิงนะคะ ลูกค้าค่ะหญิงว่างค่ะหญิงว่าง มีอะไรทุกอย่างด้วย
มีภูมิตาหางยาว
มีหูมีตาหางยาวด้วยห่อตัวก็มา มีหูมีตาหางยาวค่ะ
มาพี่ใหม่เอามานี่เนี่ย
โอ้ยนี่หวานมาก
ไม่ยังการแกะ
มันไม่
ดูดิ
สวัสดีลูกค้าค่ะ
น่ารักมากไหมพรมสวยมากเลยกัน
ใครไป
ลูกแม็กมันหนา
พารายกกระสอบยกกระสอบยกกระสอบลูกค้ายกกระสอบหมดลูกค้ามีแค่แยกประเภทลูกค้า
มีแค่หญิงค่ะว่างมีแค่หญิงว่าง
เน้นไซส์0หรือ
เรามีแค่กระสอบเดียว
0 ถึง 3 ปี แต่มีในกระสอบมี1 ถึง 6 ปีนะคะลูกค้าค่ะ
เรามีแค่กระสอบเดียวตอนนี้หญิงว่างค่ะหญิงว่าง
น่ารัก1ถึง 5 ปีแล้วกันเน้น1 ถึง 5 ปี เน้น1 ถึง 5 ปีลูกค้า
ลูกชายยกกระสอบไปแล้ว
ลูกชายแบบลูกสาวยังสวยเลยลูกค้าค่ะ ลูกสาว สาวแบบงามมากอู้ลูกชายคือโหลปะ
ลูกค้าดูลูกสาวไหมพวกเราจะ
โหลค่ะ
ลูกสาว
รีรันกันให้
ใช่นี่นะลูกสาวให้ลูกค้าค่ะใครชอบไซส์จิ๋วนะสำหรับคนชอบไซส์จิ๋ว ขายไซส์จิ๋วอะ
โอ้อันนี้มาวิล
ถ้าลูกค้าจะยกกระสอบรหัสนี้ก็
เป็นมิกกี้เมาส์มิกกี้
เดี๋ยวดูให้ว่ายังมีอยู่ไหม
มินนี่ลูกสาวค่ะ
ลูกค้าทักแชททีค่ะลูกค้า ทักในแชททีลูกสาวแบบน่ารักมากอู้ลูกชายอู้ ลูกชายแบบโหลเก็บโหลมากเลยนะเนี่ย โหลมากอู้ลูกสาวก็หวานแบบเนี่ย หวานมาก นานๆจะเจอไซส์โตตัวหนึ่ง
นกหวี
นี่ลูกสาวก็สวยมากเลยลูกค้า
ลูกสาวนะคะ
หวานละมุนละไมต้องแกะนี่ก็ ซักอบรีดเรียบร้อยเลยค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอัญชลีวันทาพิวาท
อืมนี่ลายเสือตัวนี้ก็สวยมากเลย
เฮ้ยเสือตัวนี้ก็สวย
ใช
อู้ลูกสาวหวานจริงๆเนาะ
่
เสือสีนี้ก็สวย
คนลูกสาวมันสวยจังวะอู้ดูมินนี่ลูกค้า
นี่อันนี้ละมุนเลย
มินน่งมินนี่สวยมากไหมพรมไหมพรม
เฮ้ยเสือตัวนี้สวย
ส่วนไหมพรมจะเยอะนะไหมพรมจะเยอะส่วนใหญ่จะไหมพรมลูกค้า
โอ
นี่ลูกชายคือโหล่มากเลยค่ะ
้ยเสือเสือเสือ
โหล่มากครับ เห็นลูกชายก็หล่อลูกค้าค่ะมันเป็นรวม item กันหนาวลูกค้าค่ะรวมอุ่นลูกชายหล่อเลย จำนวนชิ้นทั้งกระสอบเยอะนะเพราะว่ามันจิ๋วนะมันก็อยู่ประมาณนะอู้ดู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 ลูกสาวเลยไม่คันเลยนะผ้าแบบสวยมากระบายสวยมากเลย
จิ๋ว
พร้อมส่งพร้อมส่ง ส่งส่งโอ้
โอ้ยแต่ผ้ามันสะอาดดีลูกค้าผ้ามันแบบ
ลูกชายหล่อ ผ้าแบบ ไม่สาดมือ
ผ้ามันอย่างสวยอย่างใหม่เลยแม่กุจี้
ดูดิเพชรอิดสวยไหมโคตรหวานเลยเพชรอิดแบบ
ผ้าสะอาดมากเลย
ไม่รู้จะพูดยังไงดีลูกค้า
อันนี้อะไรเนี่ยหมวก
ผ้าสวยมากลูกค้า สวยแบบสวยฉ่ำสวยฉ่ำบู อูยอันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
หนังน่าจะผู้หญิง
อันนี้มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเพชร
เอานึก
อันนี้ลูกสาวเนาะ
ว่าม้าเป็นหมาจ้ะ
แต่งเพชรไม่ใช่ ไอ้ขามันเป็นขานี่
เนี่ยนึกว่าม้าเหรอเป็นหมา
โอ้ ยหมาลูกชาย หล่อหล่อหล่ออุ้ยแต่ลูกสาวหวานมากเลย
หล่อมากเลยอ่ะละมุน
ผ้าสะอาด
ดูดิ
เลย
ชอบตรงผ้ามัน
เนาะผ้าเขาแบบสะอาดดิ
ใหม่
ลูกชายละมุนมาก
ผ้าใหม่ผ้าสวย
ผ้าสวยมาก
เสือลูกสาว
อุ้ย ดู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 มีขนตาหวานหวานนะ น่ารักเนาะ 2,990เองหญิงทั้งสอบซักอบรีดค่ะลูกค้าไม่ซักรถอีกนะคะ ลูกสาวแบบหวานมาก
แก๊ปลูกสาวค่ะ
งามงามแบบงามสุดๆอู้ดูนางเงือกดิเห็นไหม งานแบบงามอลังการล้านแปดเน็กไท เอสกระทะ อู้กางเกงลูกชายนี่โลจังวะ นี่โลอะ
ลูกชายหล่อๆเลยค่ะ
โล โอ้นี่ก็ยังเท่แม่โอ้ลูกชายได้ Familia วะ
อืม
ทำไมไม่มีปัก 4-5D นี่ ลูกชายได้ Familia
อืม
อู้ My Melody
ไซส์กำลังน่ารัก
ป๊อด
เนาะไซส์จริงๆ
ใช่ไซส์กำลังน่ารัก
คือ ไซส์กำลังน่ารักนะลูกค้า
โอ้สวยหวานมาก
มันไม่ได้ ไซส์ ไซส์0 ถึง 1ไม่ได้เยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นเน้น1 ถึง 3เน้น1 ถึง 3เนี่ยอู้ เฮ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ
ผ้าทวิตป้ายห้อยก็มาโอ้สวยแบบคุณหนูมาก
เอออันนี้แบบว่าดูดิน่ารักมากน่ารักเนาะ หวานมาก อันนี้แบบรวมบางไอที45 กิโลกระสอบมันมาแพงลูกค้าขาวมันเป็นแบบว่างานผ้าที่แบบว่าไปทางสวยเลยอะแล้วก็ออกเน้นจิ๋วเงี้ย
ผ้าสะอาดดีนะ
หญิงสาวมาก
ผ้าสะอาดผ้าใหม่เลย
เนี่ยลูกชายแบบหล่อมาก โอ้ดูลูกสาวก็หวานแบบ
ผ้าแบบ
อันนี้เป็นรวม item เลยลูกค้า
ซักรีดออกมาอย่างงามเลยนะเนี่ย
ซักรีดแล้วสวยเลยหวานมาก
เนาะ
น้องแบบ ละมุนละไม
แม่พิมพ์ยังไม่ตื่นใช่ไหมเนี่ย
แม่พิมพ์ยังไม่ตื่นแม่พิมพ์นอนดึกโอ้ดูลูกชายดิ
โอ้ยถ้าเห็นแล้วนี่ต้
ลูกชายแบบหล่อมากเลย
องชอบแน่เลย
เนาะ มันแบบว่าสวยมากเลย
ไปซักรีดออกมาผ้าแบบ
ดูดิ สวยมากเลยผ้ามันแบบ ผ้ามันดี ผ้ามันดีลูกค้าผ้ามันดีผ้ามันดีโอ้นี่ใส่แล้วแบบหล่อขั้นเทพไปเลย
ดูสีนี่แบบสีแบบโอ้โหหวานแบบ
หล่อขั้น สีแบบหวานมาก
พาสเทลค่ะ
เนาะ
พาสเทลสุดๆโอ้
ลูกค้ากระสอบนี้สวยค่ะสวยเลย
เสื้อคนหรือเสื้อหมาวะเนี่ย อ่ะใครมีหมาที่บ้านโอ้อีมู
อีโม่ง
ไก่ ไก่ก็น่าชังโอ
ลูกค้ากระสอบนี้สวยเลยแหละ
้ยลูกค้าผ้าห่อตัวก็มาลูกค้าค่ะ
ลูกสาวหวาน
ดูลูกชายหล่อมาก น้องหมีน้องหมีโอ้ลูกชายอย่างเท่เลยเสื้อลูกชายน่าจะเท่อู้ยใครเอาทวิตเนี่ย
ๆอ่ะเอาทวิตไป
ลูกค้า ทวิตมาหนึ่งตัวค่ะใครถามหากระสอบทวิตเอานี้ไปตัวเดียวพอ
อันของแม่ เหมือนอันของแม่วิภาทวิตมาสามตัวแบบโคตรหวานเลย
ดูดิ สวยมากทวิต อันนี้แบบว่า อลังการล้านแปดพระรามเก้าลูกสาวหญิงโต หนึ่งตัว
นี่ดูเด็กกำลังแบบ
โอ้ลูกชายโลวะ
สนุปปี้ลูกชาย
เนาะ อันนี้เราขายกันแพงนะอันเนี้ยตอนเนี้ยหนูต้องต้องเวลาซักต้องเอาออกเอาซิปออก
แน่เลยว่ะ เนี่ยเด็กเขาแบบใส่แบบ
อู้ย
มันกำลังน่ารักเลยลูกค้าเอาออก
ดูไซส์ขวบนึงอะ
อืม
<laughs> ใครมีลูกน้อยเนาะ
เนาะ
น่าชังมากเลยดูดิ ใส่ได้เลย
เนี่ยไส้แบบนี้แหละที่พ่อแม่เขาซื้อไปให้กันถ้าโตแล้วเขาก็เลือกเอง
เนี่ยขวบหนึ่งนะ 12 เดือน
โตแล้วเขาก็เลือกเองก็
2 3 1 ถึง 2 ขวบใส่ได้เลยดูดิสวยมากเลย
ไม่ใส่กัน
อุ้ย
เนาะ
อุ่นนุ่มแบบ
<laughs>
เนาะแล้วแบบนุ่มแบบ
อุ้ยแม่พิมพ์ต้องชอบแน่เลย
เด็กที่กำลังนั่งกำลังอะไรอย่างเงี้
ใช่
แม่พิมพ์
ย
ใช่
ต้องชอบแน่เลยนี่ดูนี่ดูนี่ก็หวานมากเลย
มันแบบว่ามันแบบ มันดีมากดูอันนี้ดูดิลูกสาวแบบอันนี้มากดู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 
อันนี้ถ้าสีไม่นั่นกันดูอย่างหวานอย่างสวยเลย
โอ้ยดูเออถ้ามันมีโดนข้างกระสอบนะ
เดี๋ยว
เนาะ
โอ้ยอันนี้ต้องแช่ขยี้หน่อยนะโอ้ยเสียดายจัง
หญิงจิ๋วยังไม่ได้
สวยสวยมากเลยนะ
ดูดิ
ดูสี
งานจริงแบบหวานแบบอันนี้มากเลยดูดิ
ละมุนมาก
มันเปื้อนข้างกระสอบแกดูดูดูความฉลุดิ
เนาะสวยจริงลูกค้ากระสอบ
หวานมากดูลมลูกสาวดิ
นี้สวยค่ะ
หวานมาก
สวยเลยกระสอบเนี้ย
สวยผ้าดีเลยลูกค้าดูดิดูลูกสาว
โอ้ดูดิสนีย์สวยเลย
ใครชอบใช้จิ๋วจัดได้เลย
ดิสนีย์หวานหวานเลย
อันนี้สวยจริงๆเลยสวยแบบสวยมาก
เนาะใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูให้กระสอบยังเหลือไหม ดูดิ
กระสอบนี้ยังสวยเลยผ้าว่าผ้าดีผ้าสวยเลย
สวยจริงๆเลยเหรอ เนาะผ้าแบบแล้วไซส์แบบ
ซักรีดมาแบบไซส์กำลัง
ไซส์ที่แบบคนชอบไซส์ไอ้นี่เลยอะ
ใช่ใช่
เน้น1 ถึง 3 ปี
นี่
นี่
โอ้ย
สวยค่ะลูกค้า
โอ้
สวย
ยดูดูดู18 เดือน
กระสอบนี้ผ้าสวย
โอ้แบบ
อุ้ยน่ารักว่ะ
ใครชอบจิ๋วๆแบบเนี้ยใครนึกทิ
เนี่ยใครแบบโอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรมันขายได้แน่นอน
โอ้โหดูขนนั่นนี่แบบอุ่นเวลาเรากอดลูกเวลากอดเด็ก
เดี๋ยวให้แม่พิมพ์หรือว่าคุณหนิง
ลูกชาย
ยังอุ่นเลยแกด้วย
แบบสวยมากดูงาน
โอ้
โอ้ยผ้า
ติดกระดุม
ยนุ่ม
แบบยังอุ่น
ผิดชีวิตกู
อ่ะนุ่ม
เลย
โอ้ยอันนี้
มากเลย
เวลาเรากอดเด็กๆกันเนาะ <laughs>
นุ่มมาก ผ้าผู้ดีมากเออนี่ดูป้ายดูป้ายผ้าผู้ดีมาก
ใช่ใช่
ดูดิ ผ้าเขา
ไม่ลูก
ลูกค้า
ผู้ดีมากเลยนะแบบ
ใส่แล้วอยากกอดลูกเลย
วิ้งมากเลยแบบ
เออ
สวยมาก
ลูกค้าผ้ากระสอบนี้อย่างสวยเลยเนี่ย
สวยแบบสวยแบบสวยแบบ
ใช่ใช่
แล้วงาน 45 กิโลป้ายนี้ผ้าเน้นหัวอยู่แล้วลูกค้า
ผ้าสวยด้วย โอ้ลูกค้าเอาอันนี้ไปเที่ยวไหนใครถามหาจิ๋วๆกันเอานี่แหละ
เนาะ เนี่ยดูดีแบบหวานมากแล้วทรงคอบัวด้วยดูดิ
นี่ เจอแต่หญิงจิ๋วจิ๋วมาเจอชายจิ๋วทักซิโดโคตรหล่อ
ใส่กว อู้
เออหล่อ
อะ
เอออย่างหล่อนะ
เออยังหล่อเลย
โคตรหล่อเลยอ่ะ
อย่างหล่อเลยนะ อย่างเท่นะ
อุ่นด้วย
เนี่ยใครอยากได้
อย่างเท่
จิ๋วน่ารักน่ารัก
ลูกชายแบบหล่อมาก
กระสอบนี้แหละนี่แหละ
อู้ลูกชายอย่างเท่เลยลูกค้า
มันน่ารักมันเหมือนชุด
ลูกสาวแบบสวยมาก
เนาะ
ตุ๊กตาเลยอะ
เออ
ไอ้นี่คนสวยมาแล้ว
โอ้
แม่พิมพ์
ย แม่พิมพ์
มาดูอะไรเนี่ย
ฉันหลอกเธออยู่เดี๋ยวเธอมาดูเดี๋ยวจะให้แอดมินรัน
เนี่ยไม่ลงตะกร้าสักทีเนี่ยรอรีรัน
ดู
เดี๋ยวดู
อยู่เนี่ย
กระผ้ากระสอบเนี้ยรหัสเนี้ยผ้าแบบสวยสวยเลย
มันน่ารักมากเธอชอบจิ๋วไหมมันเน้น1 ถึง 3 ปี
อีหยิบก่อนสีแบบ
แต่ไซส์โตก็มีติด
สีแบบน่าจับมาก
บ้างบางตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันน่ารักมันแบบว่ามุมิแต่มี0 ปีด้วยนะ0
แม่พิมพ์
ถึง 6 เดือนก็มีนะ
โอ้ ดูผ้าแม่พิมพ์ดู
ติดบ้างมีลอมไปด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือแบบแต่อันนี้ต้องแช่ขยี้นิดนึง
เว้นอันดับทรงที่ผ้าคลุม
ดูดิ แต่ผ้าคือแบบใหม่
สวยอ่ะ
โอ
เลยนะอันนี้มันเปื้อนข้างกระสอบ
้
ผ้าแบบดิ้งมากดูผ้าดูตรง
สวย
โอ้เอามาใกล้ๆโอ
นี้นะ วันนี้นะโอ้ โอ้ยคือ
แม่พิ
้
แบบว่า
มพ์ผ้าสวยอ่ะ
เนี่ยสวยมากว่างหญิงทั้งสอบ 2,990
โอ้แบบ นี่ใส่แล้วเป็นเจ้าหญิงเลยเนี่ย
แต่กระสอบ45 กิโลนะ เน้นจิ๋วเน้นจิ๋วโอ้อันนี้มือหนึ่งนี่หว่า
ใช่
นะตายแล้ว
น่ารักน่ารักเลยแม่พิมพ์จิ๋ว
โอ
อันนี้ส้วิตทวิตทวิต
หญิงคิวนี่แบบน่ารักมากเลย
ทวิตทวิตทวิต หวานหวานแบบละมุนละไมเอามา
แล้ว แล้วผ้าอย่างสวยเลย
rerun เอามา rerun เอามา rerun
แล้วผ้าอย่างสวยเลยแม่พิมพ์
ผ้าอย่างสวยเลย ผ้าอย่างแบบหวานละมุนละไม ใครชอบขายไซส์จิ๋วแบบว่า
เนี่ยเห็นไหมแล้วดูผ้าดิ
น้องแบบน่ารักมาก <laughs> ดูใครจะเอาไปแต่งร้าน
ดูผ้าสิแม่พิมพ์สวย
เออเอาไปแต่งร้าน
ว่างว่างว่าง
สวยจริง
เอาไปแต่งร้านดูดิ ไซส์ S ดูขนาดไซส์ S นะ ตัวคือทรงนางเล็กอะ่ะ เนี่ย
ๆแล้วดูสีสีนางมีแต่สีหวานๆ
เนี่ยดูดิ หวานมากแล้วผ้านางสวย
ใช่มีแต่สีหวานๆสวยๆเลย
อันนี้ไม่ผ้าแบบผ้าดีมากเลยนะแบบ
แม่พิมพ์
อุ้ยดูตัวนี้
ผ้ารหัสเนี้ยเหมาะกับแม่พิมพ์จริง
ทรงแบบหม้อ ทรงแบบหม้อแบบหวานหวานแบบโอ้ย
ใช่ หวานหวานน่ารักสวยๆเลยเห็นไหม
ดูตัวนี้สิ
แม่พิมพ์โอ้โหดูตัวนี้สวย
ดูดิ หวานแบบหวานมากเลยนะ
โอ
อันนี้
้
มันมีเป็นรวม item มีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่เป็นกันหนาวเด็ก
เดี๋ยวขอติดกระดุมให้น้องนิดนึง
ส่วนใหญ่จะเป็นไหมพรมเยอะ แล้วไหมพรมเขาจะหวานอ่ะเอามา
โหแม่มิวดู
น่ารักขอบคุณมากค่ะ
ดูความหม้อความหม้อ
เธอ แต่มันมีแบบว่าไซส์เล็กด้วยนะ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะน่ารักจังเอามา
6 เดือนอู้น่ารักคือแบบว่า เหมือนตุ๊กตา
น่ารักจริง
น้องหวานมา
เนี่ย เนี่ยแม่พิมพ์ดูตัวนี้
กดูดิ ดูดูดูความหวาน
สวยจริง
พี่มิวดู
โอ้ยลูกเหมาะกับลูกเธอเนาะ
หญิงจริง
โอ้
2-3 ขวบนะ
ย
เหมาะกับลูกเธอ
เดี๋ยวว่าจะดิ้นตายอยู่เนี่ย
เออมันมีแบบเนาะ
สวยมากอ่ะ
ไม่ใช่หวานแบบโอ้ยดูแบบ
เหมาะกับลูกเธอ
ลูกหนูมันกระแตไง
อุ้ย3 ขวบเนาะดูใส่คงจะน่ารักอะเนาะเชิงแบบ
ดู
คุณหนูสุดๆโอ้ยดูแบบ
นี่ใหม่กิ๊บเลยผู้หญิงนะเนี่ยโอ้โหแบบใหม่กิ๊บเลย
เชิงแบบว่าเชิงจะแบบว่า
เฮ้ยแม่พิมพ์
เชิงจะคุณหนูมาก
ผ้ารหัสนี้ผ้าสวยผ้าสวย
มันมีคราบเหลืองบ้างที่ต้องแช่เป็นบางตัวลูกค้าโอ้ยดูแบบ
ผ้าสวยเลย แต่ผ้าสวยเลย
แต่เรื่องเนื้อผ้ามันคือแบบว่า มันดูแบบดีมากนี่แบบทรงมินิมอลแบบนานมากเลยนะ
แล้วจิ๋วน่ารักมากเลย
นี่ตัวนี้คือแบบว่าใครมีลูกสาวเนี่ยคริสต์มาสเนี้ยแบบใส่คลุมเนาะ
แล้วจิ๋วแบบน่ารักเลย
มี hood ด้วยนะ
เอาดู
เนี่ยใส่คลุมแล้วแบบเนี่ยโอ้ยแบบหวานมากคือแบบ
เนี่ยแอดมินเนี่ยนั่งมองตาเป็นมัน
เออ
เอออุ้ยแต่มันสวยมากเลยนะ
นั่งมองตาม นั่งมองตามผ้า
เนี่ยคือแบบว่าแต่มันคุ้มนะอันเนี้ยมันใส่ได้ทุกปีเลย
สวยจริงลูกค้า
ไอเดีย
เนาะ
ใช่ไม่ต้องซื้อชุดซื้อแบบนี้
ไอเดียมีตัวหนึ่งเออ
ซื้อแบบนี้ใส่ได้ทุกปี
ใช่ ไอเดีย
เออมันคุม
มันไม่
คุ้ม
มัน
มันคุม
ไอเดียใส่ตั้งแต่ปอะไรนะอนุบาลอะใส่ตั้งแต่อนุบาลอะ
ปีนี้หนูก็จะซื้อแบบนี้เพราะว่าทุกปีซื้อแต่ชุดแล้วมัน
อ๋อมันก็โตโต
มันโตหนีไงถ้าเป็น
ใช่
ใช่
ผ้าคลุมน่ะมันได้ทุกปี
ที่ซื้อไว้อะ ตั้งแต่อนุบาล 3หรืออนุบาล 2นั่นแหละ
เอาเลิกใส่ยังเลิกใส่ยัง
ยังไม่เลิกใส่เลยค่ะ ยังอยู่
เอา เลิกใส่ยังเอามาคืน
หรือว่าเอาไปแถมให้ลูกค้าแล้ว
เอามาขายต่อให้หน่อย
เออ มันเป็นคลุมมันสวยจริงๆ คือแบบว่ามันแบบ
ลูกชายก็หล่อนะลูกชายก็
มันคือมันใส่ได้ตลอดอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรนะคุ้มไปเลย
ใช่
คุ้มไปเลยนั้นอ่ะ คือแบบว่าไม่ต้องซื้อแบบ ถ้านึกอะไรไม่ออก
คุมเลย
เอาตัวนั้นมาคลุมไปเลยค่ะ ใส่กับสีขาวเนาะ
มันต้องได้ใส่อยู่แล้วไง
น่ารักมาก เนี่ยลูกค้าดูเดี๋ยวน่ารักมาก
เพราะว่าหญิงน่ารักจริงๆแม่พิมพ์
อันนี้ดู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 ความหวานของนางนะแบบโอ้ยสะออนแบบว่าหวานวิงวิงวิงมากเลย เดี๋ยวโปรโมชั่นพิเศษไปเลยดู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 ตัวอันนี้ดูคุณพิมพ์ดูอันนี้
ลูกสาว
อันนี้คือแบบว่า โอ้คือมุกคือเพชรคือแบบว่าอลังการล้านแปด เอาไปแต่งร้านเอาไปแต่งร้านนี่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 ดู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 น้องดูน้องดูน้อง
เอาไปห้อยเนี่ยลูกค้ายังสะออนเลยเด้
น้องแบบว่า
มีลูกชายนะคะ
นี่ดูอันนี้คือแบบว่าน้องละมุนมากเลยนะ นี่น้องแบบว่า
กางเกง
น้องหวาน
หล่อ
ลูกชายหล่อ
มากน้องแบบว่าละมุนมากเลยเอาไปแต่งร้าน
มาก
นี่ดู น้องสวยมากอันนี้เขาตามหากันเมื่อวานเนี่ยเชื่อไหมคนตามหากันเต็มเลยไอ้ไซส์จิ๋วเนี่ย
วันนี้ไปไหนหมด
วันนี้หายไปไหนกัน หรือว่าเขาไม่ได้ว่างดูเขาไปตามหาในแชทนะเขาไม่ตามหาในไลฟ์
อ่ะ
นี่ ใครมีลูกตัวเล็กก็
โอ้โห งอมากน่ารักมาก
ดูดิ แกแล้วถ้าใส่หุ่นแล้วมันน่ารักไหม
เนาะ
ถ่ายรูปสีชมพูหวานมากค่ะเธอ
งอมาก
ป้ายนี่เอาออกเนาะเดี๋ยวไปซักให้มันเลอะฝุ่นเฉยๆอะแก แต่ผ้ามันดู
แต่ผ้าสะอาดเลยผ้าสวยเลย
ผ้ามันแบบว่าผ้ามันสวยแต่ว่ามันมีฝุ่น
ใช่ซักก็ออกแล้วเนี่ยแต่ผ้ามันสวย
ดูแบบ แต่สีแบบว่าได้เลย
เนาะลูกชายหล่อเลย
สีแบบได้เลยลูกค้าลูกชายนี่ลูกชายแบบหล่อมาก อันนี้เอจิปะถะที่มันมีคู่ให้ลูกค้าไปหมดเลยหมวกเหมือกให้ลูกค้าไปด้วย ไม่เอาไว้โอ้มันนี่ขี้กัง โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ออกแบบปิดหูไง
โอ้อย่างนี้เหรอ
ใช่อะใส่หู
เอาคุณพิมพ์เอาไปด้วยนะคะคุณพิมพ์เอาจิปาถะไปด้วยคุณวิวแถมให้ถ้าเดี๋ยวเขา
อันนี้ลูกชายใส่ได้
ปกติมันจะเก็บไว้มันขายจิปาถะใช่ไหมเขาขายกันแพงด้วยนะดู
ใส่ได้ไหม
น้องน่ารักมากแล้วก็จะใส่นี้ปิดที่คาง นี่ดูความน่ารักของนาง ใส่ยังไงใส่ยังไงใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็นใส่ไม่เป็นโอ้ นี่ น่ารั
โผล่แต่หน้าไงเด็กเบบีมันจะอุ่นปิดหูด้วย
กดู เนาะน่ารักเชียวอ่ะ
วิยังรอเลย
เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
รอเลยแม่คิตตี้
ดูอ่ะ
มีแบ็คแมนด้วยนะแบ็คแมนยังรอเลย
เอาแถมจิปาถะให้ด้วยเอาไปเอาไป
หล่อมากเลย
อุ้ยแบบหวานมาก อันนี้ของคุณหลิงคุณหลิงอุ้ยอันนี้แต่งโบ
ใส่ยังไงวะเนี่ย
โอ้อันนี้หล่อนี่หล่อ หล่อแบบหล่อมากลูกชายแบบหล่อมาก
มีแบ็คแมนหนูใส่ไปอยู่ อันนี้อะไรเนี้ย
น่าจะเป็นผ้าห่อตัวมันตัดออก น่าจะเป็นผ้าห่อตัวนะ ผ้าห่อตัวนะ
เอาออกก็ได้สภาพไม่น่าแถม
โอ้ลูกชายหล่อ อันนี้ลูกสาวแต่งเพชร
อ้าน้องเมนเน่
เพชรพลอย เพชรพลอยอุ้ยตัวสุดท้ายนี่จะเป็นลูกสาว
น้องเมนเน่
ซับชี่ลูกชายก็มาค่ะลูกค้าค่ะ ซับชี่แบบอุ่น อุ่นมาก
แต่ผ้าสวย
ถุงเท้าน่าจะมาเป็นคู่นะมาหน่อยข้างเดียวนะ โอ้ยเสียดายเนี่ยยังสวยเลยดิ
โอ้ยเสื้อน้อง
น้องแบบว่าหวานมากแต่มาข้างเดียวไปยังไงนะ
แต่ผ้าสวยลูกค้า
เบบี
ดู
ผ้าสวยจริง
อุ้ยกางเกงหล่อมากเลย
เสื้อตุ๊กตาเถอะนี่
น้องแบบหวานมาก
เสื้อตุ๊กตาเถอะ
ลูกชายก็ยังเท่ป่ะนี่
ใครมีตุ๊กตาอยู่บ้านเอฟไปให้ตุ๊กตาใส่
คิดให้ตุ๊กตา
เนี่ยพี่ใหม่ดูสิ
ไซส์เด็กจิ๋วอะลูกชายหล่อ
อะไรหมดจนได้
หมดจนได้ขอบพระคุณค่ะ แต่นางสวยน้องสวยน้องสวยจริงคือแบบว่า
ไปไปไปเราไปเปิดของแม่วีวีกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราไปเปิดของแม่วิวิกันดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันนะคะขออนุญาตเก็บภาพแป๊บนึงค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะรีบเปิด ขอเวลา5 นาทีนะเธอ